เอาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันพระ วันที่สิบสาม วันพฤหัสที่สิบสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เป็นวันพระแม่ครัวเดินทางลงมา ที่วัดสามัคคีธรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกบักพร้าวเบิ่งดูพี่น้องพุ่น บักพร้าวน้ำหอมเพิ่นเป็นหมากแล้ว อาหารการกินเพิ่นจะปลูกไว้เบิดพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเมื่อกี้นี่แม่ครัวได้ลงตัวเลขแนวทางของปู่ เพราะว่างวดที่แล้ว เพิ่นให้แปดเจ็ดตรงๆ แปดเจ็ดตรงๆรอบนี้แม่ครัวลงไปงวดเมื่ออ่าคลิปเมื่อกี้นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เพื่อจะได้สร้าง สร้างร่วมกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพญานาค สร้างร่วมกันยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขของผู้ใด สายด่วนมีที่มาเพราะว่าเพิ่นนัดมาเพิ่นนัด ให้แม่ครัวมือนี่เพิ่นเอาส่งมาให้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องตั้งแต่ ตีสี่แต่เช้าๆพุ่น เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวแม่ครัวมัน บ่ได้ออกแต่เช้าปานใดเพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่ครัวได้อ่าลูกเฮ็ดอาหารการกินก็ออกมาวัด แล้วก็อันเอาบักหอยมาให้ปู่ เพราะว่า ปู่เพิ่นอยากได้บักหอย ค่ะ พูนกุฏิแม่ครัวกำลังย่างไป ที่ อ่า สร้าง กุฏิสร้าง ให้กับสาวิตรีลูกสาวแม่ครัวเนาะ อ่ะสร้างกุฏิให้หลังหนึ่ง เพราะว่าจะทำบุญอุทิศ จะทำบุญอุทิศ วันที่ยี่สิบหก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งบุญไปทางพี่น้องเนาะ มือห่อข้าวต้ม <coughs> วันที่ยี่สิบห้า มือร่วมบุญ วันที่ยี่สิบหก มือถวายกฐิน อ่าเจ้าของเออโอ้ยมือถวายกฐินเพิ่นว่า มือถวายกุฏิ เจ้าของ สายด่วนมีที่มา เพิ่นว่าเพิ่นจะมาร่วมถวายกุฏินำกันกับแม่ครัว อ่า เจ้าของสายด่วนมีที่มานี่ ผู้ใดอยากเห็นสายด่วนมีที่มา มาร่วมบุญนำแม่ครัวมือถวายกุฏิวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นมือถวายกุฏิ ไผอยากมาร่วมบุญถวายกุฏินำแม่ครัวเชิญได้ค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือว่าพี่ๆน้องๆ หรือว่าอ่าช่อง YouTube นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทิศใต้ทิศเหนือมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ายินดีต้อนรับ แล้วก็ไผอยากเห็นตัวจริง สายด่วนมีที่มานี่ เพิ่นสิมาถวายกุฏินำกับแม่ครัวอยู่ มือวันที่ยี่สิบเจ็ด เพราะว่า <coughs> มือนั่น อ่า เพราะว่าเพิ่นก็ช่วยสร้างกุฏิกับแม่ครัวหนึ่งหมื่นบาท สาธุ อ่าสำหรับสายด่วนมีที่มาเนาะ นี่ค่ะพี่น้องนะกุฏิสร้างขึ้นแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็ยังบอกอีกได้ว่า ถ้าขาดเหลืออันใด บอกผมได้เฮาก็เกรงใจเพิ่นอยู่เนาะแต่เพิ่นซอยเฮามากก็โอเคกับขอบบุญขอบคุณแล้วก็สาธุอ่าผู้เพิ่นซอยเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับสายด่วนมีที่มา เข้าแบบใดออกแบบใด ผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวสิเห็นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยว แม่ครัวสิให้เบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางโอ้ปู่เพิ่นก็สิปลูกดอกไม้ดอกไหลหยังมาเบิดนะหมู่นี่เป็นกุฏิริมน้ำที่น่าอยู่มากเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสร้างเพิ่นเพิ่นเอาให้สร้างเพิ่นมาเอาเต็นท์มากั้งเอาไม้มาเลื่อยอ่าเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวสิ หลายคนทาหลายคนรอคอยตัวสำหรับสายด่วนมีที่มานี่เนาะเดี๋ยวก็มีโศกมีหมานนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ กุฏิริมน้ำ เรียบร้อยยังแต่บันไดว่าซั่นนี่เพิ่น สร้างเพิ่นไว้ยังแต่บันไดเนี่ยเพิ่นกำลังสิตกแต่งบันได เพิ่นสิเฮ็ดอันใดออกมานี่พี่น้อง โอ้เพิ่นสิเฮ็ดทางนี้อีกตัวนี้ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้มาทางนี้อีก นี่ค่ะ สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ด แท่นนั่งเล่นทางพี่บอกกับว่าจักเนาะ อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง เหลืออีกอยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใครอยากร่วมบุญ ร่วมสร้างได้เด้อค่ะ อยากจะร่วมบุญร่วมสร้าง กุฏิ เนาะค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดกุฏิสร้างกุฏิไว้ อ่า ไปนามาหลังก็สิมีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> มีหม่องอยู่หม่องเซาหม่องพัก เอาสำหรับสายด่วนมีที่มา เข้ามาแล้วจักงวดแล้ว เฮ็ดอยู่หม่องกับหม่องเดียไม่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบหกตุลาคม เด่นบนเก้า ออกเก้าหก เด่นล่าง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งสามหนึ่ง ออก หกหนึ่ง วันที่สิบหกตุลา วันที่หนึ่งพฤศจิกายน เด่นสามบนหลุด แต่ว่าเด่นล่างหลุด จับคู่เข่าแปดเจ็ด อ่ะเห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง วันนี้ เป็นวันที่ สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะพี่น้องมองสร้างเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นเฮ็ดกุฏิยังบ่ทันแล้วยังแท่นบันไดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังแท่นบันไดไอ้พายอยากร่วมบุญโศกหมานอยากเฮ็ดบุญไว้บ่เป็นหยังเนาะค่ะสาธุนำย่อมือนำก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้บังคับกันแต่ละ อ่าคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะไผอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดด้วยใจจังเฮ็ดถ้าเฮ็ดถ้าทำไม่ทำด้วยใจเหมือนบังคับทำไปก็ไม่ได้บุญเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ อันนี้เฮาบอกถึงภาพรวมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้าสายด่วนมีที่มา <coughs> ว้าขอโทษขออภัยพี่น้อง สายด่วนมีที่มาวิ่งบนหก จับให้สามหกหกสามคู่เดียว วิ่งล่างหกเอ้าหกบนหกล่าง จับคู่ศูนย์หกหนึ่งหกแปดหกเน้นคู่เดียวคือหนึ่งหกเอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบื้องมักกะตามบ่มักกะบ่ตามบ่เป็นหยังเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน เอาให้สุขหมานสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้เพิ่นตีกรอบไว้อย่างดีพุ่นตัว <laughs> สำหรับสายด่วนมีที่มาเอาขอบบุญขอบคุณที่เพิ่น อ่า ร่วมสร้างกุฏิกับแม่ครัวหนึ่งหมื่นบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ให้พี่น้องโชคหมาน ถ้าอยากร่วมบุญก็เชิญได้ถ้า อ่า พี่น้อง เอฟ ซี เฮาอยากมาเห็นสายด่วนมีที่มา มือวันที่ยี่สิบเจ็ด มือวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าของสายด่วนมีที่มาอาจจะมาร่วม ถวายกุฏิกับเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้กล้วยปูสุกตัวนี้ไหม อ่ะ มาแบบกล้วยๆเลยพี่น้อง มาแบบกล้วยๆเลยผุนกล้วยสุกพุ่นน่ะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของสายด่วนมีที่มา เอา ให้พี่น้องโชคดีสุขหูสุขคนเด้อค่ะพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะทัดไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ